สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์อกครุฑ เป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหม จะต้องมีตาวัดใหม่ อมตรสปั๊มติดไว้ ถ้าองค์ไหนไม่มีตาวัดใหม่ ปั๊มติดถึงแม้จะมีคิกุหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เราก็ยังถือว่าเป็นพระกุเก่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวแยกแยะ พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมก็มี มากมายหลายแบบนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม รู้สึก จะเป็นพิมพ์ที่คนนิยมกันนะครับ ไอ้คำว่านิยมนั้น ก็อยู่ที่เซียน จะหยิบพระพิมพ์ไหนมาเล่น เขามีพิมพ์อะไรเขาก็ นำมาเล่นแบบนั้น พิมพ์อกครุฑ จะมีเอกลักษณ์พิเศษก็คือเป็นพระที่มีการนั่งแบบขัดสมาธิเพชรไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ รูปทรง ของพิมพ์นี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความเก่าก็ยังชัดเจนนะครับ คิกุก็มีติดพอสมควร ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ส่วนด้านหลัง น้ำหมึกที่ปั๊มติดก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ทำให้เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีเว้ามีโค้งมีบิดมีเบี้ยว มีผลงอขึ้นมา ถือว่าเป็นธรรมชาติที่โอเคนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ เราจะเห็นเส้นสายที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง แต่ ก็ยัง สมบูรณ์ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดแบ่งโดยเฉพาะรูปขององค์พระนะครับ เนื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มีความสูงความต่ำของพื้นผิว คิกุก็จับติดพองดงาม เป็นพระที่ค่อนข้างจะดูง่าย ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะครับ น้ำหมึกที่ปั๊มติดก็เป็นสีน้ำเงิน พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ เป็นพระที่ธรรมชาติชัดเจนนะครับ ด้านข้าง ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยก มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์นะครับ มี ผิวพรรณที่มีความสูงความต่ำ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ในส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เห็นสภาพแบบนี้แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นพระที่ มีธรรมชาติที่ สร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ ภาพนี้เป็นภาพของพระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เม็ดสีขาวๆแบบนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะครับ พระสมเด็จที่มีความเก่า ไม่ผ่านการใช้บูชา มักจะมีผลึกแคนไซต์ขึ้นมาปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัว เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติมีความพลิ้ว ภาพนี้เป็นภาพวงแขนแล้วก็ตรงหน้าตัก การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ พระสมเด็จที่มีเส้นชายจีวรจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์นะครับ เส้นสายค่อนข้างจะใหญ่โต เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพ ฐานสิงห์กับฐานบัว ฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อพระก็มีความแห้งสนิท บ่งบอกถึงความเก่า ขี้กุก็มี สารพัดชนิดที่ลงไปเกาะจับติด ประเภทขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ทราย ขี้ผง เศษไม้ใบหญ้า ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุด ฝั่งขวานะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหน เราจะเห็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องดูด้วยสายตา เราเล่นพระสมัยนี้ เราต้องเห็นกับตา ต้องวิเคราะห์ความเก่าที่ปรากฏให้เราเห็น ต้องวิเคราะห์ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพว่าเป็นอย่างไรนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุด ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวามือขององค์พระ เนื้อหาบริเวณพื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ สิ่งเหล่านี้เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นบริเวณนอกเส้นซุ้ม เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณในเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นหน้าอก ตรงนี้เป็นซอกแขนนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมนะครับ สิ่งเหล่านี้กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนาน และก็ สภาพแวดล้อม ต้องเหมาะสม ก็คือ ต้องเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงตาวัดใหม่อมตรส พระองค์นี้ปลายเจดีย์ของตาวัดจะหลดเส้นข้างบนนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าตาเจดีย์แบบนี้เป็นตาเจดีย์ที่แท้ แต่ตามหลักความจริงเรื่องตาเจดีย์หรือสีของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาตัดสินใจว่าองค์ไหน จะแท้จะเก๊ สิ่งที่เราต้องนำมาดูก็คือความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุม ลองคิดดูดิฮะว่ามนุษย์สามารถจะแกะแม่พิมพ์ได้แบบนี้ไหม ถึงแม้จะแกะได้ก็ต้องใช้ระยะเวลา นานเท่าไหร่นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินว่าแท้หรือเก๊ พระที่ธรรมชาติ ชัดเจน จะเป็นพระที่เลียนแบบไม่ได้นะครับ พระเลียนแบบก็คือพระที่มนุษย์ทำขึ้นมา โดยนำเอาพระต้นแบบ มาจำลองแม่พิมพ์ มาแกะแม่พิมพ์นะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายเห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งมีสีเจือจางลง เนื่องจากความเก่า สีดำๆที่เราเห็นนี้ก็คือน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุ ทำให้เกิดสีดับนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า สภาพแบบนี้ก็เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง เราศึกษาพระเก่า ศึกษาพระที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เราต้องศึกษาในเรื่องของธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของความเหมือน คนที่ศึกษาในเรื่องของความเหมือน จะมีโอกาสเจอพระปลอม เพราะว่าพระปลอมก็นำเอาพระองค์สำคัญ องค์ดัง มาแกะแม่พิมพ์ เลียนแบบนะครับ พระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไปในแต่ละองค์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับ ไม่มีพระองค์ไหนที่จะเหมือนกัน นอกจากพระเลียนแบบ ซึ่งเลียนแบบจากพระองค์สำคัญ แล้วก็สร้างขึ้นมา อาจจะสร้างด้วยเรซิน ดังนั้นเส้นสายต่างๆ ก็จะตรงกับต้นแบบ แต่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ก็คล้ายๆกับเราศึกษาสะสม วัตถุโบราณนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่ต้องดูคือความเก่า แล้วก็แล้วก็ พระสมเด็จสร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย สิ่งที่ดูต่อไปก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์กันครับ ด้านหลังก็เป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะต้องมาพิจารณานะครับ โดยเฉพาะตามขอบพระ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ธรรมชาติของความเก่า และธรรมชาติของพระสมเด็จที่ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ต้องมีความสูงความต่ำ ถ้าองค์ไหนขอบเรียบตึง ไม่มีรอยปริรอยแยก ไม่มีปูนงอก เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ลักษณะแบบนี้ขอบแบบนี้เป็นลักษณะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ ปัญหาใหญ่ของการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ก็คือเรื่องของราคาแล้วก็ การถูกคนตีเก๊ เราเอาพระไปให้คนที่ไม่มีความรู้ดู เขาก็วิจารณ์ แบบไม่รู้ พระแท้ก็ตีเป็นพระเก๊ โดยอาจจะใช้คำพูดของเซียน ว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ โดยไม่สามารถอธิบายได้ว่า แท้ยังไงเก๊ยังไงนะครับ หรือ เราต้องการจะขายพระในราคาแพงๆ แต่เราไม่มีลูกค้าไม่รู้จักใคร ดังนั้นก็ต้องเอาไปให้เซียนดู เพราะว่า เซียนเขาบอกว่าใครมีพระแบบเขาเนี่ย จะซื้อในราคาหลายๆล้าน แต่เมื่อเราเอาขึ้นไปให้เขาดู เขาก็ไม่ซื้อ เขาก็ติเคไปนะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะเช่าพระในราคาแพงๆมาเก็บตุนไว้นะครับ พระที่เขาบอกว่าเก๊ ก็อาจจะเป็นพระแท้ก็ได้ แต่คนเราก็ดันไปเชื่อเซียน เชื่อที่เขาบอกว่าเป็นพระของเราเป็นพระเก๊ นะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ดูว่าพระองค์นี้จะเป็นพระที่ มีอายุถึงยุคหรือไม่ แล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้น ถ้าพระองค์นี้ เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ไม่มีปูนเปลือกหอยอยู่ในเนื้อพระ ซึ่งอาจจะสร้างจากปูนพลาสเตอร์ สร้างจากเรซิน น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะ บนองค์พระ จะกระจายหายไป เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ เชื่อถือได้ เป็นการพิสูจน์เบื้องต้น คำว่าพระแท้ย่อมขายได้ ก็เป็นแค่วาทกรรมนะครับ พระแท้บางองค์ก็ขายไม่ได้ พระของใคร ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการซื้อขาย คนที่จะมาซื้อเขาต้องไว้ใจ ต้องเชื่อใจว่าพระนั้น ของคนคนนั้น ต้องเป็นพระแท้นะครับ ตอนนี้ถึงจุดที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงกับคำโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานน้ำยาก็จะกัดเนื้อพระ ทำให้พระขาดความสวยงาม หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่ มีอายุเก่าถึงยุค โดยการพิสูจน์ด้วย การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ จะมีลักษณะแบบไหน พระสมเด็จบางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ดังนั้น ไม่ว่าเราจะดูตรงไหน ก็จะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ถ้าองค์ไหน ก่อนที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ พระไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ผิวพรรณเรียบตึง เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ควรจะมีทั้งในและนอกเส้นซุ้มนะครับ ไม่ว่าเราดูตรงไหน ก็ควรเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทุกจุดที่เราดูนะครับ รถยนต์โรลส์รอยซ์ที่มีราคาแพง ก็เพราะว่าเป็นการประกอบด้วยมือคน ทีละชิ้นทีละชิ้น ส่วน พระสมเด็จหรือวัตถุโบราณ ที่มีราคาแพง ก็ย่อมเกิดจาก ความเก่า เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นพระที่ลอก แบบลอกพิมพ์มาจากพระองค์ดังนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ อกครุฑ เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม พิมพ์อกครุฑนี้ เป็นแม่พิมพ์ที่เหมาะสำหรับ ข้าราชการนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ครุฑ เปรียบเสมือนพาหนะของ พระนารายณ์ และก็พระมหากษัตริย์ เปรียบเสมือน พระนารายณ์อวตารนะครับ ใครได้ครอบครองบูชา เชื่อกันว่า จะเพิ่มให้มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจบารมีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ